ถามตอบคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ หนึ่ง คนไข้ผิวเนื้อดำมีโลหิตรสใดและควรใช้ยารสใดตามการพิเคราะห์ใช้ยารักษาโรคตามโลหิตชวี ตอบ โลหิตรสเค็มและเย็นมากใช้ยารสหวาน สอง คนไข้ผิวเนื้อดำแดงมีโลหิตรสใดและควรใช้ยารสใดตามการพิเคราะห์ใช้ยารักษาโรคตามโลหิตชวี ตอบ โลหิตรสเค็มห้ามใช้ยารสเค็ม สาม กายซูบผอมเหงื่อตกมาก ตึงตัวตึงหน้ากินอาหารน้อย ร้อนกระหายน้ำขัดอก ให้ท้องเป็นลมลั่น อยากของมันมักขึงโกรธ ให้ร้อนและเย็นในอก เป็นไข้จับ ปากชุ่ม ขม ร้อน เผ็ด หวาน เป็นอาการของ ตอบ อาโปธาตุเป็นตรีโทษ สี่ มัชฌิมวัย ตั้งต้น สิ้นสุดอะไร ตอบ ปิตตะ เสมหะ ห้า เป็นไข้ ปากขม ตัวสั่น พูดพร่ำเพ้อ หนาวหนาว ร้อนร้อน และไอ เป็นอาการของสิ่งใด ตอบ เสมหะกับดี หก วายโยธาตุมีอาการดังสิ่งใดขบตอด ตอบ งูสัทมุก เจ็ด คัมภีร์ธาตุวิวรณ์กล่าวถึงกำลังโรคแห่งสัตว์โลก อายุ สามสิบ ปี ถึงชราอะไรพิการใช้ยาใดแก้ ตอบ ลม ใช้ยารสขม ร้อน หอม เค็ม ฝาด แปด คนไข้มาหาในเดือนเก้า มีอาการผอมเหลือง หายใจสั้น ให้ท้องลั่นโครก แดกขึ้นแดกลง หาวเรอ วิงเวียนหน้าตา กินอาหารไม่รู้รส หูหนัก ปากเหม็น ปากหวาน อาการเกิดเพราะสิ่งใด ตอบ กินอาหารชุ่มมัน เก้า มีอาการไข้ส่างเบาหาย เวลาจับไข้โทษอะไร ตอบ โทษสอง สิบ เวลาย่ำรุ่งถึงเที่ยงเป็นไข้เพื่ออะไร ตอบ เสมหะ สิบเอ็ด เกิดเหาและเลนมาก ไข้ครุ่นอยู่เป็นประมาณ ท้องลั่นและพลุกพล่าน ท้องขึ้นและเจ็บท้อง ตกเลือดเหม็นเน่า เสียดแทงในท้อง ขัดตะโพก อาการเหมือนเป็นกระษัย เจ็บในอก เนื้อช้ำฟก เล็บมือเล็บเท้า เขียว เป็นอาการของ ตอบ ปฐวีธาตุวิปลาส สิบสอง คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ รสเปรี้ยว ซึมซาบไปที่ใด ตอบ ลำไส้เล็ก สิบสาม เวลาเที่ยงคืนถึงสว่าง เป็นไข้เพื่ออะไร ตอบ ดี สิบสี่ โทษห้ามผู้ไข้พึงเว้น สิบเอ็ด ประการ เริ่มตั้งแต่แรกไข้ ห้ามกินอะไร ตอบ อย่ากินของมันคาว สิบห้า คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ รสขม ซึมซาบไปที่ใด ตอบ ผิวหนัง สิบหก คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ รสเผ็ดร้อน ซึมซาบไปที่ใด ตอบ กระดูก สิบเจ็ด คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ รสฝาด ซึมซาบไปที่ใด ตอบ มังสัง สิบแปด คัมภีร์ธาตุวิวรณ์ รสเค็ม ซึมซาบไปที่ใด ตอบ เส้นเอ็น สิบเก้า การพิเคราะห์ลักษณะเวลาจับไข้ เวลาผิดจากโทษหนึ่งถึงโทษสาม อาการอย่างไร ตอบ อาการถึงตาย ยี่สิบ มูลเหตุเกิดโรคหกประการ เกิดด้วยการกิน คือกินอะไร ตอบ กินอาหารผิดเวลาและอิ่มนัก